เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าท่านไม่ควรนำมาใช้เองที่บ้านนะคะ เพราะนอกจากไม่ปลอดภัยแล้วยังเป็นอันตรายอีกด้วยค่ะ ท่านรู้ไหมคะว่าเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าเป็นเครื่องมือทางกายภาพบำบัด ซึ่งประกาศจากกระทรวงสาธารณสุข แปลว่าท่านควรได้รับการตรวจร่างกายก่อนที่จะนำไปใช้นะคะ การตรวจร่างกายนั้นขึ้นอยู่กับพยาธิสภาพของท่านว่าท่านมีปัญหาที่จะต้องนำไปใช้หรือเปล่า เช่น หากท่านต้องการที่จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงหรือชะลอการลีบของกล้ามเนื้อ หรือท่านไม่มีเส้นประสาทมาเลี้ยงเลย อยากที่จะกระตุ้นให้กล้ามเนื้อนั้นยังคงมีการทำงานอยู่ นอกจากนี้นะคะ ยังช่วยในการลดปวดจากปัญหาของเส้นประสาทได้อีกด้วย คือความรู้สึกของคนไข้เนี่ยเมื่อไหร่ที่คนไข้เริ่มมีความรู้สึกให้บอกพี่ ถ้าเริ่มรู้สึกเมื่อไหร่บอกพี่บุ๋มเลยว่าเออเนี่ยมันมีเหมือนบางอย่างกระกระแสไฟฟ้ามันเข้าแล้วนะครับ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
อ่าเข้าแล้ว ทีเนี้ยเวลาเข้าเนี่ยมันจะมีเข้าแล้วหยุด จะรู้สึกใช่ไหมคะว่าจังหวะมันมีเข้าแล้วหยุด อันนี้คือน้อยที่สุดในชีวิตที่พี่เคยใช้มาเลยนะ พี่จะเพิ่มให้อีกนิดหนึ่งนะคะ เริ่มเยอะขึ้นไหม
เริ่ม
อ่า มันจะรู้สึกเหมือนไฟเข้าเหมือนจืดนะคะ ชาๆ แต่ถ้าพี่บุ๋มเพิ่มมากกว่านี้ ซึ่งอันนี้ปลอดภัยนะ เพิ่มมากกว่านี้เนี่ยเราจะรู้สึกเหมือนอยากจะกระดกข้อมือ ก็ข้อนิ้วนะคะในนั้นๆ หรือมันจะมีเกิดการเกร็งขึ้นมาลองดูนะ ตอนนี้รู้สึกไงบ้าง รู้สึกตรงไหนครับ
ตรงที่แปะ
เออตรงที่แปะใช่ไหมอ่า แล้วมือมือเราเป็นไงบ้าง รู้สึกเย็นเลยนะ มือเย็น
เย็นใช่
อ่า คนไข้ก็สมมุติเราจะกระตุ้นเนี่ย สมมุติเปิดได้บ้างนี้ก็ให้เขากระดกข้อมือขึ้นให้ได้อย่างเงี้ย สมมุติว่าไฟเข้า อ่ะ เริ่มไฟเข้าปุ๊บก็จะให้กระดกข้อมือขึ้นพร้อมกับไฟ ไอเนี้ยกล้ามเนื้อเขาจะมีการทำงานอย่างดีนะคะ ก็จะทำให้ใช้ได้ดีขึ้น อ่ะ ท่านจะเห็นได้ว่าข้อดีมีเยอะแยะมากมาย แต่หากท่านไม่ทราบพยาธิสภาพที่เกิดขึ้น และท่านนำไปใช้จะเกิดปัญหาค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ มีคนไข้บอกว่าเนี่ยปวดบริเวณขา ก็เลยไปแปะเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าที่ขานะคะ ทำยังไงก็ไม่หายสักที แถมได้ตะคริวกลับมาซะอีก เพราะปัญหาที่เกิดขึ้นบางครั้งไม่ได้เกิดมาจากบริเวณขาค่ะ แต่เกิดมาจากปัญหาของหลัง ที่เกิดจากเส้นประสาทบริเวณของหลังและไปเลี้ยงบริเวณขาค่ะ ท่านจะเห็นได้เลยว่าการดูแลนั้นต้องได้รับการตรวจจากแพทย์และนักกายภาพบำบัดก่อนนะคะ นอกจากนี้นะคะ เวลานักกายภาพบำบัดตรวจแล้ว เขาก็จะต้องมาดูโดสค่ะ ว่าเหมาะสมกับท่านหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นการกระตุ้นจำนวนกี่ครั้ง การกระตุ้นนั้นควรจะใช้ความเข้มของกระแสเท่าไหร่ และกระแสไฟฟ้านั้นควรเป็นชนิดไหน ท่านรู้ไหมคะว่ากระแสไฟฟ้าในเครื่องใช้ไฟฟ้ามีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระแสไฟฟ้าตรง Interference Current High Voltage Galvanic Current Diadine โอ้โห ฟังชื่องงไปหมด ท่านรู้ไหมคะว่าเครื่องที่ท่านซื้อมานั้นอาจจะไม่ใช่คลื่นใดคลื่นหนึ่งที่พูดในการรักษาเลย แต่เป็นคลื่นอะไรก็ไม่ทราบค่ะ และใช้ในการรักษาได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่จะทำให้ท่านมีปัญหาจากการใช้เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าได้ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ คนไข้ที่ไปวางแผ่นของเครื่องกระตุ้นไฟฟ้านะคะ บริเวณผิวหนัง และท่านเปิดนานเกินไป หรือมีกระแสไฟฟ้าลัดวงจร สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ก็จะทำให้บริเวณของผิวหนังเกิดรอยไหม้ เกิดตุ่มพุพองได้ สิ่งนี้เราไม่อยากที่จะให้เกิดขึ้นกับท่านนะคะ เพราะฉะนั้นท่านควรจะได้รับการตรวจจากแพทย์หรือนักกายภาพบำบัด และนักกายภาพบำบัดก็จะมีการ เช็คนะคะ ตรวจวินิจฉัย และวางโดสให้กับท่านให้เหมาะสมค่ะ การรักษาด้วยการกระตุ้นไฟฟ้าอาจจะร่วมกับการรักษาอื่นได้นะคะ เพราะฉะนั้นการที่ท่านใช้เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว อย่าคิดว่าเป็นการรักษาที่จะทำให้อาการของท่านดีขึ้น เพราะฉะนั้นควรได้รับการดูแลจากนักกายภาพบำบัดก่อนนะคะ ประโยชน์ของเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าที่นักกายภาพบำบัดใช้นะคะ ขึ้นอยู่กับความถี่ที่นักกายภาพบำบัดจะเลือกใช้และ ความเข้มนะคะในการใช้ เมื่อได้ความถี่และก็ความเข้มที่เหมาะสมร่วมกับระยะเวลาที่ดีแล้วนั้น จะส่งผลให้ท่านลดปวดได้ค่ะ ส่งผลให้กล้ามเนื้อของท่านนะคะ มีการเพิ่มความแข็งแรงร่วมกับการออกกำลังกายได้ และก็ชะลอการฝ่อลีบนะคะของกล้ามเนื้อ เนื่องจากการทำงานของกระแสไฟฟ้าสามารถที่จะทำให้กล้ามเนื้อมีการหด และก็คลายตัวนะคะ จากที่ท่านไม่สามารถ หดและคลายตัวของกล้ามเนื้อได้ ท่านก็จะเหมือนกับโอ้โหเราสามารถเคลื่อนแล้วหดคลายตัวของกล้ามเนื้อได้ ซึ่งเป็นการทำงานช่วยเหลือของเครื่องกระตุ้นไฟฟ้า นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เกิดการชะลอการฝ่อลีบได้ เพราะว่าการฝ่อลีบเกิดจากการที่ท่านไม่ได้ใช้งาน ถ้าเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าสามารถทำให้กล้ามเนื้อของท่านสามารถมีการหดตัวคลายตัว หดตัวคลายตัว เลียนแบบการเคลื่อนไหวตามธรรมชาติ จะทำให้การทำงานของกล้ามเนื้อของท่านมีการใช้งานอยู่ตลอดเวลา ในการกระตุ้นไฟฟ้านะคะ มีกลุ่มของผู้ป่วยที่ไม่ควรนำไปใช้นะคะ เช่น มีแผลเปิดค่ะ นะคะ หรือว่ามีแผลถลอกนะคะ ในบริเวณนั้นเราไม่ควรที่จะวางบนนะคะ เพราะจะทำให้เกิดมีอาการปวดมากขึ้น ในส่วนที่สองนะคะ ก็คือในกลุ่มที่เรายังไม่ต้องการให้มีการเคลื่อนไหวค่ะ ของกล้ามเนื้อนะคะ ในกลุ่มที่เราต้องการให้อยู่นิ่งๆ ไม่ต้องการให้กล้ามเนื้อนั้นมีการเคลื่อนไหว หากเราไปกระตุ้นนะคะ กล้ามเนื้อให้มีการเคลื่อนไหวเกิดขึ้น ก็จะเกิดอันตรายกับคนไข้ได้นะคะ ในส่วนที่สองค่ะ ในกลุ่มที่มีอาการอักเสบนะคะ จนมีอาการปวดมากนะคะ การที่เราไปขยับขับเคลื่อนด้วยการกระตุ้นไฟฟ้า ส่วนนี้ก็จะทำให้อาการปวดนั้นๆ มีอาการมากยิ่งขึ้น ควรได้รับการตรวจก่อนนะคะ ว่าอาการปวดแบบนี้ควรได้รับการกระตุ้นไฟฟ้าด้วยหรือเปล่า จะเห็นได้ว่าประโยชน์ของเครื่องกระตุ้นไฟฟ้ามีมากมายเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ แต่ถ้าท่านใช้ผิดอันตรายเยอะเช่นเดียวกันค่ะ หนึ่ง ท่านก็จะเกิดแผลนะคะ เกิดขึ้นจากการที่ท่านใช้โดสที่ผิด สอง คือกล้ามเนื้อที่ท่านวาง หรือเส้นประสาทที่ท่านวางไม่ใช่ตัวที่มีปัญหาค่ะ เพราะไม่ใช่วางตรงไหน ปวดตรงนั้น วางตรงไหน อย่างนี้ไม่ได้นะคะ ท่านก็จะควรจะวางในจุดที่มีปัญหาและวางให้ถูกต้องตามหลักของกายวิภาคศาสตร์ เพราะฉะนั้นอันตรายก็เกิดขึ้นเยอะนะคะ ให้ทุกท่านนะคะ อย่านำไปใช้เองที่บ้านนะคะ เพราะนอกจากไม่ปลอดภัยแล้ว ยังเป็นอันตราย ให้ทุกท่านปรึกษาแพทย์และนักกายภาพบำบัดของท่านนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองนะคะ